วันนี้จะมาอัปเดต เสียบ ข้างพุทราจีนนะครับ กับ ต่อพุทรานมสด วันนี้ก็ แตกยอดเยอะแล้ว ครับ มาดูอีก กิ่งหนึ่งครับที่เสียบไว้แล้วนะครับ แต่ว่า อ่ากิ่งที่เสียบเนี่ย กิ่งมันจะไม่ แห้งนะครับ แห้งลงมาลงมา กิ่งก่อนที่เสียบไว้ก็โตนะครับ แต่มันมันตาย ทีนี้ผมแก้ปัญหาก็คือ ช่วยเสริม เสริมให้มันนะครับคือเอากิ่งพุทรานมสดเนี่ยโน้มมา แล้วก็มาเสริมด้านข้าง อย่างกิ่งนี้ ครับกิ่งนี้ก็มาเสริมอีกนะครับ ปรากฏว่าเขา ยังไม่มีอาการที่จะเหี่ยวแห้งนะครับ ยังเขียวสดอยู่ หวังว่า คงจะรอดครับ พุทราจีนครับเสียบกับ พุทรานมสดนะครับ